ยิงกันหรอเจอคนด้านหลังเข้าหลังนี้เข้าหลังนั่นก็เข้าโอ้ยเมาจากใหม่วะเนี่ยตรงนี้มีนะ โอ้โอเคหนูนู่นคุณในรอถ่ายก่อนคุณในรอถ่ายก่อนถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อนเอ้าทำไมมีออกเทนสองตัวมีออกเทนสองตัวเฉยเลยนี่เดียวเหรอคนคอลตี้รู้ป่ะเออคนคอลตี้หรือเปล่าแต่เบอร์กี้ออกเบอร์กี้ออกเทนเหรอเหมือนออกเทนเลย โโอหกทุบเลยครับเดี๋ยวดูให้ยังไม่มายังไม่มาดึงหน่อยครับดึงไหนดึงไหนดึงหนดึงผมหน่อยสิสวยแล้วไหนโล่ลง พี่พี่เกอดเสร็จแล้วดึงชุนเนโล่หน่อยดึงชุนเนโล่หน่อยเราไอ้นี่ให้อยู่พี่ยิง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 มันระวังนะถอยถๆพี่เกีนถอยพี่เนถอย

มียาใหญ่เลยโอ้ยมีระเบิดเลยเหรอวะเนี่ยเอาจริงวงบีบแล้วพี่พี่วงบีบอ่ะยิ้ไปครับพี่ไปยิ้ไปโอ้ยพี่เอาจริงดีไม่มีระเบิดเลยโอ้โหูโโโดยจัดสิวีูวไม่มีระเบิด เหตุไารณ์ด้วยโอเคครับผมรอยช้ามันหายไปไหนแล้ววะหายไปทางซ้ายเป่ไปไหนอเราจัดอ๋อนี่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 เห็นตัวเดียวนะ เฮ้ยอยู่ชั้นบนอยู่ชั้นบนกาะม่วงครับเห็นตัวเดียวมีระเบิาจริงด้วยม Dragon cluster up. Recharge me shields. What more? Scanning the area. ไม่ถึงไม่ถึงพี่. The over there. Getting shot at. I'm taking fire. โอ้โห my shields. Reloading Enemy taken out recharging Enemy package on high Favor from the gods Recharging my shields ยกะทองอยู <All right. S 1> am, ่ตรงบ้านเนี่ยกาทองหนึ่งกาแดงหนึ่งกาดม่วงหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าแดงหรือยังเดี๋ยวอเอนะไวไหมโอเคปัดปั เราไปยื้พื้นที่ตรงนู้นก่อนไหมไปยืพื้นที่ตรงนู้นก่อนถ้าย,ยึดได้มันก็ดีมันไปแล้วนะเมื่อกี้แป๊บออ๋อมัน,ม,นมันถูกเพื่อนยุบอยู่ไหนยุบอยู่ข้างหน้าน เอาเฮ้ยแม่งออ้สวยด,ด๊าไม่รู้ว่าตัวเดียวหรือสองตัว

น้องหนึ่งมีอีกสองอยู่ฝั่งนั้นนู้นมันชุบหรอือเปล่าละ โอ้ยจะตายเลยอ่ะเฮ้ยตรงผม oh, <hi. S 1> กเกยี่ยมโอ้ยจุดจัดครัผมจุดจัดสุดจัดสุดจัดเลยสุดจัดโอ้ยตก oh. ไปเลยคนระับเ <laughs> นีเเย่ยเาปเ คืนนี้จบสวยครับ oh, อโอ้โหพีสามหนึ่งสามสองสองสามปีเลขสวยมากครับผมอ่ะอยังไงแล้วก็หลับวันดีลาตีสวัสดะครับทุกท่านขอบคุณเนโรขอบคุณไว้น้องไว้มากเลยนะครับช <laughs> ิโรมาเล่นด้วยกันมาแบ่งกันนะฮะโอสุดยอดแชมป์สองตาคืนนี้บายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับบายบายครับ